ปันประสบการณ์อ่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงวิภาวดี วงศ์ชาลี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนภูห่านศึกษา ขอหยิบนวนิยายฝรั่งเศสที่แต่งโดย
Antoine de Saint-Exupéry.
มาปันประสบการณ์อ่าน เป็นหนังสือ1 ใน 50 เล่มที่ต้องอ่านก่อนโต The Little Prince เจ้าชายน้อย
เด็กชายคนหนึ่งมีความฝันอยากเป็นจิตรกร เขาวาดรูปงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังเขมือบสัตว์อยู่ จากนั้นก็เอาภาพที่วาดเสร็จไปถามผู้ใหญ่ว่านี่คือภาพอะไร ล้วนได้คำตอบเดียวกันว่านั่นคือหมวก ไม่ว่าจะถามผู้ใหญ่สักกี่คน ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันว่านั่นคือหมวก พวกผู้ใหญ่ต่างบอกให้เขาล้มเลิกการเป็นจิตรกร ให้มุ่งมั่นใส่ใจกับเรื่องภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ และไวยากรณ์ ผู้ใหญ่มักสบายใจมากกว่าที่ได้พบและสนทนากับคนที่ได้เรื่องได้ราว ความฝันของเขาดับสิ้นไป และเขากลายเป็นคนขับเครื่องบินในที่สุด วันหนึ่งระหว่างขับเครื่องบินก็ได้เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตก นั่นแหละทำให้เขาได้พบเจอกับเด็กชายผู้มีประกายผมสีทอง ประกายตาใสเหมือนท้องฟ้าโปร่ง มีเสื้อคลุมโอ่อ่าแบบเจ้าชาย และมีผ้าพันคอสีทองอร่าม ดูอ่อนไหวเบาบางราวฝุ่นเมฆ เจ้าชายน้อยเดินมาหาเขาแล้วบอกให้เขาวาดรูปแกะให้ รบเร้าเขาอยู่แบบนั้น ด้วยความที่ไม่เคยวาดแกะมาก่อน จึงวาดรูปที่มักวาดเล่นเสมอ นั่นคือรูปงูเหลือมกลืนช้างเข้าไป เจ้าชายน้อยเห็นดังนั้นจึงพูดว่า ไม่เอา ไม่เอา ฉันไม่ต้องการรูปช้างที่อยู่ในตัวงูเหลือม
น่าแปลกไหมคะ ทำไมรูปช้างที่อยู่ในตัวงูเหลือม เจ้าชายน้อยกลับดูออก ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะถามผู้ใหญ่กี่คนต่อกี่คน ทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่านั่นคือหมวก
เขาเลยวาดรูปแกะให้ แต่วาดยังไงก็ไม่ถูกใจเจ้าชายน้อยสักที เขาจึงวาดรูปกล่องให้และบอกเจ้าชายน้อยว่า เอ้า เอากล่องนี้ไป แกะที่เธออยากได้อยู่ในนั้น เจ้าชายน้อยก็พอใจเป็นอย่างมาก
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้รู้จักกับเจ้าชายน้อย ระหว่างนั้นด้วยความสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงได้รู้ว่าเจ้าชายน้อยเป็นเด็กชายที่อาศัยอยู่บนดาว B612 ที่วันหนึ่งมีดวงอาทิตย์ตกถึง 14 ครั้ง เดินทางหนีจากแม่ดอกกุหลาบของเขาไปยังดาวต่างๆ เพื่อตามหาความหมายของชีวิต
ดาวดวงแรกที่เจ้าชายน้อยผ่านเป็นพระราชาที่เห็นทุกคนอยู่ภายใต้อำนาจการปกครอง ดาวดวงที่สองเป็นคนหลงตัวเองที่ต้องการได้ยินเพียงคำเยินยอสรรเสริญ ดาวดวงที่สามมีขี้เมาที่มักใช้เหตุผลในการเมามายอยู่เสมอ ดาวดวงที่สี่เป็นนักธุรกิจที่คิดคำนวณจากตัวเลขอยู่ตลอดเวลา เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองไม่มีทางได้เห็นคุณค่าที่แท้จริง ดาวดวงที่ห้าเป็นดาวที่มีชายจุดตะเกียงที่ซื่อตรงในหน้าที่ ถือมั่นในกฎ เกินกว่าจะเห็นแก่ความสบายของตน ดาวดวงที่หกเป็นนักภูมิศาสตร์ที่รอบรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เคยออกไปสัมผัสเรียนรู้มาจริงๆ เพียงขลุกตัวอยู่ในห้องหนังสือเท่านั้น และดาวดวงที่ 7 คือดาวโลกที่เจ้าชายน้อยได้เจอกับงูสีเหลืองที่มีอานุภาพยิ่งกว่ามือของพระราชา ดอกไม้เพียงสามกลีบ เสียงสะท้อนของตนเองบนหุบเขา สุนัขจิ้งจอกที่สอนให้เจ้าชายน้อยรู้จักความผูกพันและความเชื่อง ดอกกุหลาบ 5,000 ดอก คนสับรางรถไฟ พ่อค้ายาอม และคนขับเครื่องบิน เรื่องราวระหว่างทางทำให้เจ้าชายน้อยคิดถึงแม่ดอกกุหลาบที่เขาทิ้งมาบนดาวบี612 แม้ตัวเขาจะมายังโลกแล้วเห็นดอกกุหลาบตั้ง 5,000 ดอก ซึ่งในตอนหลังเจ้าชายน้อยก็ได้คิดได้ว่า แม้ดอกกุหลาบจะเป็นพันธุ์เดียวกับดอกกุหลาบของเขา แต่ก็ไม่ใช่แม่ดอกกุหลาบดอกนั้นของเขาที่เขาเฝ้าทะนุถนอม รดน้ำ พรวนดิน บังลมบังแดดให้ และเขาก็คิดถึงแม่ดอกกุหลาบของเขามากๆ
ได้ว่าเป็นนวนิยายที่บอกเล่าเรื่องความใสซื่อของเด็กชายที่มีความคิดความอ่านที่ตราตรึงใจมากได้แง่คิดต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตสะท้อนสังคม ได้ทัศนคติดีๆจากเรื่อง
เป็นนวนิยายแปลที่ให้ความรู้สึกถึงการมีอยู่ของเจ้าชายน้อยจริงๆ เสมือนเปิดโลกจินตนาการของเราให้ได้กลับไปเป็นเด็กเล็กๆอีกครั้ง ไม่ว่าตอนนี้เราจะโตขึ้นแค่ไหน แต่เราทุกคนล้วนเคยเป็นเด็กมาก่อนทั้งนั้น